จอมมารผงาดฟ้าตอนที่สอง บทประพันธ์ของคนพลัดถิ่น หลัวซิว รู้สึกตกตะลึงยิ่งนัก เมื่อรู้ว่าไปโยโย่และซูเหมยเหยา ทั้งสองคน มีเส้นชีพจรเทพที่เป็นสุดยอดของการฝึกวรยุทธ์ แต่นางก็ยังถูกศัตรูทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส อย่างนี้ก็แสดงว่าศัตรูของนางต้องกล้าแข็งเอามากๆถึงทำให้ทั้งสองตกอยู่สภาพเช่นนี้ได้ ข้าเก็บเห็ดหลินจือนรกมาได้จากหน้าผา ไม่รู้ว่ามันจะช่วยรักษาฟื้นฟูอาการบาดเจ็บของท่านได้หรือไม่ หลัวชิวเอ่ยถาม ขณะกำลังจะได้รับชีพจรเทพสองสายในไม่อีกอึดใจข้างหน้า ดังนั้นเขาจึงไม่ตระหนี่เห็ดหลินจือนรก ซูเมยเหยาแสดงอาการดีใจออกมาทางสายตาก่อนที่นางจะกล่าว ย่อมมีแน่นอน มันจะทำให้เราสองคนเคลื่อนไหวได้เร็วขึ้น หลัวชิว ยิ้มด้วยความใสซื่อ เขาหยิบเห็ดหลินจือนรกออกมาครึ่งหนึ่งแล้วแบ่งมันออกเป็นสองส่วนป้อนให้กับสตรีทั้งสอง การป้อนอาหารให้กับสตรีที่มีความงดงามถึงสองคน มันทำให้ หลัวชิวรู้สึกดื่มด่ำยิ่งนัก ถึงแม้ว่าเห็ดหลินจือนรกจะไม่สามารถทำให้อาการบาดเจ็บของสตรีทั้งสองคน หายจากอาการบาดเจ็บได้สมบูรณ์ แต่มันก็ยังช่วยซ่อมแซมกระดูกที่แตกร้าวของนางดีขึ้น จนสามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้ แต่ตอนนี้ พวกนางไม่เหลือความแข็งแกร่งอยู่เลย พี่สาวทั้งสอง พวกท่านมีประวัติความเป็นมาอย่างไร ถึงได้มีศัตรูที่ร้ายกาจเช่นนั้น และศัตรูของพวกท่าน มันเป็นผู้ใดกันแน่ นี่คือสิ่งที่หลัวชิวสงสัยอยู่ในใจ ไปโยอยู่ เหลือบมองหลัวชิวอย่างเย็นชา เรื่องนี้ในบัตรสัญญาไม่ได้เขียนเอาไว้ ข้าจึงไม่จำเป็นต้องตอบเจ้า ซูเหมยเหยา จัดเส้นผมของนางพร้อมกับกล่าวออกมา เรื่องนี้เจ้าก็อย่าได้ถามอีกเลย มันเกี่ยวพันกันเป็นวงกว้าง ลูกกระจอกอย่างเจ้า เพื่อตอบสนองความอยากยกเห็นมันอาจจะกลับนำเอาความหายนะมาสู่ตัวของเจ้า มันไม่มีผลดีประการใดเลย เอาล่ะ เรามาเริ่มเคลื่อนย้ายชีพจรเทพกันเถอะ ไปโยโย่กล่าวออกมา หลัวชิว นั่งขัดสมาธิลงบนพื้น รวบรวมพลังจิตรอรับการถ่ายทอดเส้นชีพจรเทพ ที่กำลังจะถูกย้ายมายังร่างของเขา ไปโยโย กับ ซูเหมยเหยา วางมือเรียวๆของนางลงบนหน้าท้องของหลัวชิว หมอกควันสีดำลอยออกจากมือของไปโยโย่ และหมอกควันสีขาวก็ออกจากมือเรียวงามของซูเหมยเหยา สีดำคือเส้นชีพจรเทพจื่อหยิน สีขาวคือเส้นชีพจรเทพจื่อหยาง มันช่างดูลึกลับมหัศจรรย์ยิ่งนัก สิ่งที่เป็นพลังงานสีดำและสีขาว ปรากฏขึ้นในร่างกายของหลัวชิว มันไหลวนเวียนไปทั่วร่างกายไหลเวียนไปที่กล้ามเนื้อไปที่กระดูกและเส้นลมปราณของเขา เส้นชีพจรของหลัวชิวเริ่มขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ กระดูกและกล้ามเนื้อถูกวิวัฒนาการให้แข็งแกร่งขึ้น หลังจากมันวนเวียนอยู่หลายรอบสุดท้าย มันไปรวมกันอยู่ที่จุดตันเถียน กลายเป็นรูปลักษณ์หยินและหยางและนี่คือชีพจรเทพหยินหยางในตำนาน ไปโยโยและซูเมยเหยา เห็นหลัวชิวหลอมรวมเส้นชีพจรเทพหยินและหยางสำเร็จ ทั้งสองก็อด ว่าการหลอมรวมเส้นชีพจรเทพหยินและหยางเป็นเรื่องไม่ยาก และครั้งนี้นางก็ได้แต่เพียงทดลองบนร่างของหลัวชิวเท่านั้นแต่มันกลับสำเร็จโดยที่ทั้งสองไม่คาดคิด ซูเมยเหยา กับไปโยโย่ ค่อยๆถอยออกจากหลัวชิว มองดูเด็กหนุ่มที่มีหมอกควันสีดำและสีขาวลอยอยู่ล้อมรอบตัว พวกนางอดไม่ได้ที่จะมองสบตากันด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อนและประหลาดใจ ภายใต้ความรู้ความเข้าใจของนางทั้งสองคน บนโลกใบนี้ ยังไม่เคยมีใครที่ครอบครองเส้นชีพจรเทพหยินและหยางทั้งสองสายพร้อมกันมาก่อน แต่ยามนี้ พวกนางรู้ว่าตราบใดที่เด็กหนุ่มผู้นี้ได้รับการปลูกฝัง ไม่แน่เขาอาจจะได้เป็นผู้ที่แข็งแกร่งไร้เทียมทานอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในรอบพันปี หลัวชิว ลืมตาขึ้นในยามนี้เขารู้สึกกระปรี้กระเปร่าอย่างที่เคยไม่เคยเป็นมาก่อน เขาสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆพยายามข่มความดีใจเอาไว้ และเขารู้ตัวเองมีความแข็งแกร่งขึ้นอีกด้วย นี่แหละ คือเส้นชีพจรเทพหยินหยางฮ่านี่มันช่างวิเศษยิ่งนัก วันข้างหน้า ข้าก็มีโอกาสเข้าเข้าสู่แดนสัจยุทธได้ใช่หรือไม่ หลัวซิว พูดออกมาด้วยความตื่นเต้นดีใจ รอยยิ้มแปลกๆปรากฏอยู่บนใบหน้านั้นมันดูชั่วร้ายไม่มีความใสซื่อเหมือนก่อนหน้านี้ มันทำให้ซูเหมยเหยาและไปโยโย่เกิดความกังวลขึ้นมาเมื่อนางได้มองเห็น ในโลกยุทธแดนนักสู้เป็นแดนเริ่มต้นของผู้ฝึกตนระดับเริ่มต้น ซึ่งแบ่งออกเป็นสิบขั้นนั่นคือ ขั้นกันปราณขั้นกันร่างขั้นกลั่นยุทธเปิดชีพจร ปราณแท้อย่างรู้พลังแท้พลังเทพรูปแท้และสมบูรณ์ และเหนือจากแดนนักสู้ก็จะเป็นแดนสัจยุทธนั่นเป็นแดนที่นักสู้ทุกคนปรารถนาหากมนุษย์ถึงขั้นนี้ก็จะมีพลังมหาศาลและมีอายุไขนับพันปี ตอนนี้หลัวชิวมาถึงร่างยุทธที่สามขั้นกลั่นยุทธ ข้าจะมีโอกาสได้ไปถึงแดนสัจจยุทธหรือไม่พี่สาว แดนสัจจยุทธอย่างนั้นน่ะเหรอ มันจะไม่เป็นการดูถูกเส้นชีพจรเทพยินหยางไปหน่อยเหรอ ไปโยโย่กล่าวอย่างเย้ยหยัน ซูเมยเหยา มีท่าทีที่เข้มงวด ในเมื่อเจ้ามีเทพจรเทพยินหยางแล้ว ก็ควรจะมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลกว่านี้ ในโลกยังมีพลังที่ไม่อาจสิ้นสุด ยังมีโลกที่แตกต่างกันอีกมากมาย โลกที่เจ้ายืนอยู่นี้มันเป็นพื้นที่เล็กๆแห่งหนึ่งเท่านั้น เจ้าจะต้องจำสัญญาเอาไว้ ว่าต้องช่วยเราสองคนฟื้นฟูพลัง จนกว่าเราสองคนจะกลับไปแข็งแกร่งเหมือนเดิม ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย ไปโยโย่กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่เศร้าใจ หลัวชิวพยักหน้าอย่างหนักแน่น ตราบใดที่ข้ายังมีชีวิตอยู่ข้าจะทำตามสัญญา จะช่วยพี่สาวทั้งสองคนฟื้นฟูพลังให้กลับมาเหมือนเดิมอย่างแน่นอน ไปโยโย่มีสีหน้าที่ดีขึ้น วิธีเดียวที่สุดในการจะช่วยเราฟื้นฟูพลังนั่นก็คือโอสถ และแน่นอน มันจะต้องเป็นโอสถระดับสูง เราพลังของเราสองคนฟื้นฟูสำเร็จ พันธสัญญาโลหิตก็จะสิ้นสุดลง ถึงตอนนั้นเราจะไปตามหาศัตรูเพื่อชำระแค้น หลัวสู รู้สึกผิดหวังเล็กน้อยหากว่าโฉมสักครานทั้งสองนางจะต้องจากไป แต่ถ้าหากนางอยู่กับเขาตลอดไปก็คงจะดีไม่น้อย ซูเหมยเหยา หยิบแหวนวงหนึ่งออกมาจากเส้นผมที่งดงามของนาง แล้วก็โยนให้หลัวชิวพร้อมกับกล่าวว่า เจ้าหยดเลือดลงที่แหวนเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของ การใช้งานจะเหมือนกับถุงเก็บของใส่ข้ากสิทธิ์พี่ลงไปในนั้น และเจ้าก็ปีนขึ้นไปเองข้างล่างนี้อยู่นานไม่ได้ที่นี่มักมีสัตว์อสูรขนาดใหญ่เดินเพ่นพ่าน เมื่อเลือดถูกหยดลงไปบนแหวน ก็เกิดความสัมพันธ์กันระหว่างหลัวชิวกับแหวนวงนั้นทันที พื้นที่ของแหวนนั้นก็คงไม่ได้ใหญ่มากนัก ตามความคิดของหลัวชิวแต่แท้จริงแล้วมันกินพื้นที่กว้างขวางอยู่มาก อาวุธเวทที่สามารถใส่สิ่งมีชีวิตลงไปได้ มันทำให้หลัวชิวรู้สึกตกตะลึงอีกครั้ง ถุงเก็บของอาวุธเวทธรรมดาก็ว่าหายากแล้ว นั่น มันเป็นสิ่งที่สืบทอดมาจากบรรพเซียน ซึ่งไม่ต้องพูดถึงอาวุธเวทที่สามารถใส่สิ่งมีชีวิตลงไปได้อย่างแหวนของสู่เหมยเหยาวงนี้เลย หลัวชิว ทำตามที่สู่เหมยเหยาบอกเขาหยดเลือดลงบนแหวนเสร็จแล้วก็ใส่โฉมชะคานทั้งสองนางลงในแหวนเก็บของ จากนั้นก็สวมไว้ที่นิ้วมือของตน เขาต้องประหลาดใจเมื่อสวมนิ้วแล้วแหวนวงนั้นก็ร่องหนอยู่บนนิ้วของตัวเอง จากนั้นก็เริ่มปีนหน้าผาขึ้นไปขั้นบนทันที ระหว่างปีนขึ้นไปนั้น ปราณมรณะสีดำหนาแน่นมาก ทำให้หลัวชิวมองไม่เห็นจึงสร้างความลำบากให้กับเขาที่ต้องเพิ่มความระมัดระวังขึ้นไปอีก หลังจากปีนอยู่นานหลายชั่วยามในที่สุด เขาก็พาร่างอันเหนื่อยล้าถึงจุดหมายปลายทางสำเร็จ แต่สิ่งที่หลัวซิวไม่อาจรู้เลยก็คือ ขณะที่เขาปีนขึ้นมานั้น ร่างกายของเขาได้ดูดซับเอาวิญญาณมรณะเข้าไปด้วย มันทำให้เขาไม่รู้สึกเหนื่อยล้า เมื่อขึ้นมาจากหุบเหวปีศาจได้ หลัวชิวก็เดินทางกลับบ้าน ตลอดเส้นทางเขามองไม่เห็นซูเหมยเหยาและไปโยโย่แต่เขาก็สัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของพวกนาง พี่สาวทั้งสอง เมื่อไหร่ท่านจะสอนวรยุทธ์ให้กับข้า หลัวชิวเอ่ยปากถามเมื่อเขากลับมาถึงบ้านแล้ว ร่างกายของเจ้ายังอ่อนแอเกินไป ยังไม่สามารถฝึกวิชามารของข้าได้ ไปโยโย่พูด ด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาตามเคย วิชาเทพของข้าเจ้าสามารถฝึกเมื่อไหร่ก็ได้ ตอนนี้เจ้าไปจัดการทำธุระส่วนตัวและพักผ่อนให้สบาย พรุ่งนี้เช้า ข้าจะเริ่มสอนวรยุทธ์และการกลั่นโอสถให้กับเจ้า ซูเหมยเหยากล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่เย้ายวนใจ หลัวชิวยิ้มแก้มปริ ก่อนที่จะลงไปอาบน้ำแล้วก็เข้านอน เตรียมพร้อมที่จะเริ่มเรียนวรยุทธ์กับซูเหมยเหยา เมืองซิงหยุน ที่ตั้งอยู่ใกล้กับหุบเขาหลายลูกในป่าเต็มไปด้วยพืชสมุนไพรนานาชนิด จึงทำให้เมืองชิงหยุน มีสินค้าที่ขึ้นชื่อคือสมุนไพร นอกจากจะมีต้นตระกูลค้าขายสมุนไพรก็ยังมีต้นตระกูลนักยุทธอีกมากมาย การแข่งขันทางการค้า ทำให้เมืองแห่งนี้เจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก ตระกูลหลัว ก็เป็นหนึ่งในตระกูลที่มีประวัติอันยาวนานนับพันปีคู่กับเมืองชิงหยุน ตระกูลหลัวเป็นตระกูลที่ร่ำรวยมากๆและเป็นกองกำลังที่แข็งแกร่งของเมืองชิงหยุน ที่เรือนหลัวชงพ่อของหลัวชิวดูจากชื่อแล้วก็รู้ว่าเป็นบ้านของหลัวชิว หลัวชงเป็นคนที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งของเมืองชิงหยุน ท่านพ่อให้คนไปตามข้ามีเรื่องอะไรหรือ หลัวชิวถาม เมื่อเขามาถึงเรือนของผู้เป็นพ่อ ที่ก่อนหน้านี้พ่อบ้านได้ไปตามเขาบอกว่าท่านพ่อต้องการพบตัว ดูสิเจ้าลูกคนนี้เจ้าไม่รู้เลยละว่ามีแม่นางน้อยมารอเจ้าตั้งแต่เมื่อวานแล้ว หลัวชงพูดออกมาพร้อมกับรอยยิ้มผู้ใดกันท่านพ่อ นี่เจ้าจำแม่นางน้อยลู่มิ่งเหยา คุณหนูตระกูลลู่ได้หรือไม่ ภรรยาตัวน้อยของเจ้าอย่างไงล่ะ หลัวชงกล่าวอย่างอารมณ์ดี หลัวชิวขมวดคิ้วภาพของเด็กหญิงตัวน้อยหน้าตาจิ้มลิ้มผิวพรรณนวลละออผุดขึ้นในสมอง นั่น มันเริ่มตั้งแต่ครั้งที่เขาอายุได้เพียงห้าขวบ นี่ท่านพ่อหมายถึง น้องมิ่งเหยาใช่หรือไม่ หลัวชิวเอ่ยปากถาม นั่นคือเด็กสาวที่มีพรสวรรค์ของตระกูลลู่เชียวนะ ตอนที่นางยังเป็นเด็กเคยมาอาศัยอยู่ที่ตระกูลหลัวระยะหนึ่ง ตอนนั้นหลัวชิวเล่นสนุกกับนางทั้งวันทั้งสองเข้ากันได้ดีมากจึงได้มั่นหมายกัน หลัวชงพยักหน้าถูกต้องแล้ว ตอนนี้แม่นางน้อยอยู่ในเรือนรับรอง ขณะที่สองพ่อลูกกำลังสนทนากัน ก็มีร่างของดารุณีผมยาวคลุมไหล่สวมชุดสีขาว ปักเครื่องประดับสีทองบนศีรษะ ดารุณีนางนี้งดงามราวกับนางฟ้าบนสวงสวรรค์ นางเพิ่งจะอายุราว สิบสี่ สิบห้า ปี ผิวขาวราวกับหิมะ ใบหน้างดงาม ทำให้ผู้คนไม่อาจละสายตา ดารุณีมองเห็นหลัวชิวผ่านทางหน้าต่าง บนใบหน้าของนางปรากฏความปิติยินดี นางร้องเรียกเสียงอ่อนหวาน พี่หลัวชิว น้ำเสียงที่เปล่งออกมาช่างน่าหลงไหล หลัวชิวยอมรับว่าแม้ว่านางจะอยู่ในวัยแรกแย้ม แต่ไม่ว่าจะเป็นใบหน้าหรือบุคลิก ล้วนสามารถเทียบเท่ากับโฉมสักครานที่อยู่ในแหวนของเขา ยิ่งไปกว่านั้น ดารุณีน้อยนางนี้ก็ยังไม่โตเต็มวัย หลัวชิว กลืนน้ำลายลงคอพร้อมกับกล่าวด้วยรอยยิ้มที่แห้งๆสตรีนี้ยิ่งโตก็ยิ่งเปลี่ยนจริงๆ เด็กน้อยในตอนนั้นบัดนี้กลายเป็นนางฟ้าไปเสียแล้ว เด็กสาวคนนี้คือคู่หมั้นของข้า หลัวชิวพูดออกมาอย่างแผ่วเบาอย่างตื่นเต้น หากเป็นแต่ก่อนภายในใจของหลัวชิวจะรู้สึกแปลกๆเพราะเขาไม่มีเส้นชีพจรวิญญาณแต่ตอนนี้เขามีเส้นชีพจรเทพหยินหยาง ขอเพียงให้เขามีเวลาสักหน่อย การย่างเข้าสู่จุดสุดยอดของวิถียุทธ ก็จะไม่ใช่ความเพ้อฝันอีกต่อไป ลู่มิงเหยา ยิ้มอ่อนๆลักยิ้มของนางน่ารักผิวแดงและเลือ ปรากฏบนใบหน้าของนาง ทำให้หลัวชิวถึงกับเหม่อลอย หลัวชงหัวเราะเบาๆตบไปที่ไหล่ลูกชาย พวกเจ้าสองคนนั่งคุยกันได้เถิด เมื่อพ่อของตนไปแล้ว หลัวชิวก็ไม่ได้มากความ เขาจับมืออ่อนๆนุ่มนิ่มของลู่มิงเหยา และพานางไปยังสวนดอกไม้ เหมือนกับตอนที่ทั้งคู่ยังเป็นเด็ก สายตาของเด็กหนุ่มในตระกูลหลัวต่างก็มองหลัวชิวด้วยแววตาที่อิจฉาริษยา มิงเหยา นี่เจ้าจะอยู่ที่ตระกูลหลัวอีกนานเท่าใด หลัวชิวถาม ลู่มิงเหยามีใบหน้าที่เขินอายพี่หลัวชิว ข้ากับท่านพ่อเพียงแต่ผ่านเมืองชิงหยุน เลยแวะมาเยี่ยมท่าน จึงอยู่ได้ไม่นานนัก ในวัยเด็ก ลู่มิงเหยา ได้ป่วยเป็นโรคประหลาด จึงได้มาแสวงหายาสมุนไพรที่เมืองชิงหยุน ครั้งนั้นนางอ่อนแอและผอมมาก นางมักจะถูกเด็กๆในตระกูลลู่และตระกูลหลัวรังแกอยู่บ่อยๆตอนนั้น มีเพียงหลัวชิวคนเดียวที่ปกป้องนาง และเล่นกับนางทำให้ช่วงนั้นนางมีความสุขมาก หลัวชิว ยังให้กำลังใจนางสู้กับความเจ็บป่วย เรื่องราวทั้งหมดถูกลู่หมิงเหยาประทับเอาไว้ในใจถึงนางจะรู้ว่าหลัวชิวไม่มีเส้นชีพจรวิญญาณ อะไรซึ่งอนาคตนางก็ตัดสินใจที่จะเป็นภรรยาของหลัวชิว ตอนหลัวชิวเป็นเด็กเขาก็ชอบลู่หมิงเหยาด้วยเช่นกัน ครั้งนั้นเมื่อตระกูลลู่รู้แน่ชัดว่าหลัวชิวไร้ซึ่งเส้นชีพจรวิญญาณ เขาจึงไม่มีเพื่อนเล่น เมื่อได้อยู่กับลู่หมิงเหยาเขาจึงมีความสุขมาก พี่หลัวชิว เดิมทีตระกูลให้ข้ายกเลิกการมั่นหมายกับท่าน แต่ข้าไม่เห็นด้วยดังนั้น พวกเขาจึงให้ข้ากับท่านพ่อลองไปพบกับอัจฉริยะนักหลอมยาตระกูลจาง เมื่อได้ยินอย่างนั้นหลัวชิวก็หน้าเปลี่ยนสีไปทันที ตระกูลลู่ต้องการให้มิ่งเหยา ไปพบกับอัจฉริยะนักหลอมยาคนนั้น จางเจียจากตระกูลจาง ก็เคยทำร้ายเขาครั้งแล้วครั้งเล่า เขาจะไม่ชอบคนตระกูลจาง เมื่อลู่มิ่งเหยาเห็นสีหน้าของหลัวชิวเปลี่ยนไป นางจึงหัวเราะเบาๆเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศ พี่หลัวชิว ท่านวางใจเถอะ ถึงอย่างไร ข้าก็ไม่มีวันแต่งกับผู้ชายตระกูลจางคนนั้น ลู่มิ่งเหยา อายุเพียงสิบห้าปี นางก็มีความสามารถ อยู่ในแดนนักสู้ระดับห้าแล้ว นับว่านางเป็นอัจฉริยะในหมู่อัจฉริยะของแคว้นอูหนาน ส่วนตระกูลจาง ก็มีอัจฉริยะที่สามารถกลั่นยาได้ตั้งแต่อายุสิบหกปีคนหนึ่ง เป็นพี่ชายของจางเจีย ในสายตาของคนทั้งสอง เห็นว่าทั้งสองตระกูลมีความเหมาะสมกัน หลัวชิวสงบมากตอนนี้เขามีชีพจรเทพหยินหยาง อีกทั้งยังมีสองโฉมสคลานลึกลับร้ายกาจคอยชี้แนะ เขามั่นใจว่าต้องไล่ทันอัจฉริยะตระกูลจางทันในระยะเวลาอันสั้น หลัวชิว ยิ้มกว้าง พร้อมกับยื่นมือไปสัมผัสแก้มอันงดงามของลู่มิงเหยา พร้อมกับกล่าวด้วยรอยยิ้มมิงเหยา เมื่อเจ้าไปถึงตระกูลจางแล้ว ให้บอกไปว่าเจ้ามีคู่หมั้นแล้วหากเขาไม่ยอมแพ้ก็ให้ไปประลองกับข้า เมื่อลู่มิงเหยาเห็นความมุ่งมั่นของหลัวชิวเช่นนั้น นางก็มีความสุขใจอย่างยิ่ง นางเขย่งปลายเท้าขึ้นไปจูบริมฝีปากของหลัวชิว แล้วก็ก้มหน้ากล่าวด้วยความเขินอาย พี่หลัวชิว ท่านต้องพยายามนะ ข้าเกรงว่าตระกูลลู่จะทำทุกวิถีทางให้เราแยกกัน กล่าวจบ ลู่มิ่งเหยา ก็ทะยานด้วยท่วงท่าเบาหวิวราวกับนกนางแอ่นออกไปจากลานสวนดอกไม้ ท่าร่างของนางอ่อนไหวงดงาม ส่วนหลัวชิวยืนตะลึงอยู่กับที่ ภาพที่ลู่มิ่งเหยาประทับรอยจูบบนริมฝีปากของเขา มันยังคงปรากฏอยู่ในหัวสมองซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลัวชิว เลียริมฝีปากของตัวเองพลางเผยรอยยิ้มออกมาก่อนจะกล่าว เด็กคนนี้โตเป็นสาวแล้วจริงๆเจ้าหนุ่ม จะคิดว่าเทพธิดาตัวน้อยของเจ้างดงามหรือว่าเราสองคนงดงามกว่ากัน น้ำเสียงที่เย้ายวนปรากฏขึ้น ในหัวสมองของหลัวชิวมันเป็นเสียงของสู้เหมยเหยานั่นเอง หลัวชิวไอแห้งๆ ตราบใดที่เป็นปัญญาของข้าล้วนงดงามเท่านั้นแหละ พวกท่านก็งดงามด้วยเช่นกัน จริงสิ พี่เหมยเหยา ท่านต้องรีบถ่ายทอดวิชาเทพและการกลั่นยาให้ข้าโดยเร็ว เจ้าตัวแสบนี่เจ้าหมายความว่าอย่างไร สู้เมื่อเหยากล่าวเป็นเชิงสบถ ไม่ไม่ไม่มีสิ่งใด หลัวชิวเกาศีรษะกล่าวแต่แววตากลับปรากฏแสงประหลาดวูบไหว เพื่อไม่ให้ลู่มิ่งเหยาผิดหวังหลัวชิวตั้งใจจะฝึกฝนอย่างหนักทั้งวันทั้งคืน นิ้วที่สวมแหวนล่องหนของหลัวชิวเปล่งประกายอ่อนๆก่อนที่ร่างของ ซูเหมยเหยาและไปโยโย่จะปรากฏกายออกมา พวกนางสวมชุดสีม่วง ซึ่งทำให้ดูสง่างามสูงส่ง หลัวชิวเดาว่าคงเป็นชุดที่ซูเหมยเหยาเก็บเอาไว้ในแหวนมิติวงนี้ ขณะนี้ เป็นยามบ่ายซึ่งแดดยังคงแรงมาก แต่ทว่าโฉมสักการทั้งสองนางกลับดูเหมือนดื่มด่ำกับแสงแดดที่แผดเผาอยู่ในขณะนี้ ซูเหมยเหยา เงยหน้าขึ้นมองแสงอาทิตย์ก่อนที่จะกล่าวงามออกมา พลังวิญญาณของที่นี่เบาบางยิ่งนัก หากไม่พึ่งพาโอสถก็ยากยิ่งที่จะมารุแดนสัจยุทธได้ หลัวซิว รู้สึกปวดกระบาลเล็กน้อย ทฤษฎีทั้งสองออกมาจากแหวนได้ตามใจชอบแบบนี้แถมยังเดินสบายเหมือนกับว่าที่นี่เป็นเรือนของตนเองอย่างนั้นแหละ หลัวชิวเดินตามพวกนางเข้าไปยังเรือนของตนเอง ซูเมยเหยากับไปโยโย่เข้าไปนั่งบนเก้าอี้ หลัวชิวเทน้ำชาให้นางทั้งสองคนในสถานที่มีพลังวิญญาณเบาบางแบบนี้ หากเจ้าต้องการยกระดับความแข็งแกร่งโดยเร็ว จะต้องพึ่งพาโอสถเพียงเท่านั้น แต่ก่อนอื่นจะต้องฝึกฝนปราณแท้ออกมาให้ได้ก่อน เจ้ามีชีพจรเหยินหยาง มันคงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเจ้า ซูเหมยเหยากล่าวพร้อมยกถ้วยน้ำชาขึ้นมาจิบ หลัวฉิวพยักหน้า พี่เหมยเหยาโปรดชี้แนะด้วย มานี่ ข้าจะถ่ายทอดวิชาไทเก๊ก กับวิชาเทพจตุรเทพทิศให้กับเจ้าก่อน ซูเหมยเหยา กล่าวด้วยน้ำเสียงที่เย้ายวน นางลูบไล้เส้นผมของนางด้วยท่าทางน่าเสน่หา เนื่องจากตอนนี้ หลัวชิวมีศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด นางจะมีความตั้งใจที่ปลูกฝังเขา เช่นนี้ก็เท่ากับว่านางเป็นผู้ช่วยที่ร้ายกาจในอนาคต